เธอบอก เอฟ ซี หน่อยถ้า เอฟ ซี รับไปขายนี่ไม้ละเท่าไหร่ราคาส่ง
นี้ไม้ละสิบสามบาท
สิบสามบาทเราไปขายยี่สิบห้าบาทกำไรครึ่งนะคะแล้วก็ใครที่อยากแบบน้ำจิ้มไม่ทำไม่เป็นมีน้ำจิ้มส่งอีก
ได้ ยี่สิบห้าบาทนะครับ มีน้ำจิ้มส่งจิ้มโลเท่าไหร่จ๊ะ
อ่า น้ำจิ้มโลเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเออ
เอานี่ไหมครับปิ้งมัน กี่ไม้ครับ ราดน้ำจิ้มหรือแยกครับ
ได้น้ำจิ้มบอลได้ข้าวมาแล้ว
แยกไปเนาะ
เนี่ยดูยุ่งๆหน่อยลูกค้าเห็นไหมล่ะ
พ่อค้าพ่อค้ากล้าพูด
ไข่ปิ้งนะคะ
ได้แล้วจ้า
ขายดีมากค่ะ
การขาย
ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย
ฮะหันไปแล้วเครื่องนึง
เออบ่เป็นหยังใส่ถุงเลย
<laughs> ใส่ถุงเลยนะคะ พอค่าไว้ไว้เนี่ยพอค่าเราเรียกลูกค้ารอ
เออดีละ
เวลา
เบิ้งมาหลาย
<laughs>
กี่ไม้ครับ ราดเลยปะครับ ฮ้อนฮ้อนอุ่นๆอยู่
เอาฮ้อนๆเลย
เอาฮ้อนๆก็ได้
เอาฮ้อนๆเลยบัดนี้จัดไปบัดนี้ ฮ้อนๆเลยฮ้อนๆเลยบัดนี้
ห้ามเป่านะแม่
ห้ามเป่านะนี่ควันนี่กินเลย
หาเป่าด้วยแม่เด้อ กินเลยค่ะ <laughs> มันจังแซ่บ
เก้าร้อย
แซวแม่แซวแม่
ไม่เป็นไรแซวกันได้
<laughs> จ้าสองไม้นะจ้าสองไม้จ้าเอาฮ้อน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 
เอาฮ้อนๆเห็นไหม
แยกนะคะ
รู้แตงจริงเปล่า
ได้ครับสแกนวันนั้นเลยแยกน้ำจิ้ม
อ่า นี่นะคะเดี๋ยวตาให้ดูน้ำจิ้มค่ะนี่ เป็นซีฟู้ดนะคะรสเด็ดอย่างแซ่บเลยนะจ๊ะ
สองไม้
ว้าขายบะทันเลยวะ ขายดีแท้
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบครับ
เอาปิ้งเร็วๆเธอปิ้งเร็วๆตากล้องไปปิ้งแล้วตากล้องนะคะตากล้องขายไข่วันนี้
เปิดแก๊สได้ไหม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ตากล้องขายไข่แล้วบัดนี้เอา โอ้ยน่ากินมากค่ะ มายี่สิบห้าบาทนะคะ อ้าวพอขาขึ้นรอแถวว่ามือนี้แม่ป้าติโท <laughs> พอขาขึ้นรอแท้วันนี้ ใครที่อยากอ่าสั่งไปทานนะคะได้เลยนะคะเขาจะมีราคาส่งนะคะเราก็สั่งหรือว่าสั่งไปขายได้นะคะ
ไปอีกแล้ว
ไข่ปิ้งนะคะนี่ ไม้ละยี่สิบห้าบาทเราไปขายไม้ละยี่สิบห้าบาทนะคะกำไรครึ่งๆเลยนะคะเดี๋ยวตั๊กจะบอก
มานะคะหนมคนเดินค่ะ
อ่าถ้าใครอยากมาทานก็ถนนคนเดินนะคะถึงวันที่สิบนะคะที่แก่งคอยนะคะ
มาเซเว่นเลยนะคะ
อ่าอยู่หน้าเซเว่นเลย
ครับ
เธอบอก เอฟ ซี หน่อยถ้า เอฟ ซี รับไปขายนี่ไม้ละเท่าไหร่ราคาส่ง
นี้ไม้ละสิบสามบาท
สิบสามบาทเราเอาไปขายยี่สิบห้าบาทกำไรครึ่งนะคะแล้วก็ใครที่อยากแบบน้ำจิ้มไม่ทำไม่เป็นมีน้ำจิ้มส่งอีก
ได้ ยี่สิบห้าบาทนะครับ มีน้ำจิ้มส่ง น้ำจิ้มโลเท่าไหร่จ๊ะ
อ่า น้ำจิ้มโลเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเออ
โอเค
รับไปขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจไข่ปิ้งนะคะ
ไม้ละยี่สิบห้าบาททุกไม้เลยจ้า
เธอเราถ้าถ้าซื้อมารับมาเนี่ยคือเราต้องมานึ่งก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่าเราต้องมานึ่งก่อน
นึ่งแบบนี้
อ่านึ่งแบบนี้เสร็จปุ๊บ สุกแล้วแล้วเราก็เอามาปิ้ง
ให้มันหอม
อ่าปิ้งให้มันหอมอีกทีหนึ่งแล้วก็พร้อมขายเลยพร้อมเสิร์ฟ ขายราคามายี่สิบห้าบาทนะรับสิบสิบสามบาทเองนะคะ แล้ววิธีการปิ้งปิ้งยากไหมเธอบอกเอฟ
ก็
ซี หน่อย
เปิดเตาแก๊สปุ๊บปิ้งได้
เปิดเตาแก๊สปุ๊บปิ้งได้เลย
ปิ้งได้เลย ไม่
มาตีอันนี้ตากล้องตักนะเนี่ยมามาตีหัวได้เลยละกัน
มันไม่ต้องคุมไฟ
อ่าไม่ต้องคุมไฟก็คือปิ้งได้เลยก็เอา
ปิ้งได้เลย เดี๋ยวรอให้มัน
เอาแค่แตกๆแบบไหน
ให้มันหอมแบบอย่างนี้
อ่าให้ให้มันจะเป็นแบบนี้เกรียมๆใช้ได้เลยโอเค
อ่าใช้ได้เลย เนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้
จ้ะ
เพราะว่าไข่มันนึ่งมาอยู่แล้วมันสุกอยู่แล้ว
อ๋อ ขายง่ายนะคะบอกเลยตักบอกเลยว่าขายง่ายมาก มายี่ห้ายี่ห้ายี่ห้านะคะวันหนึ่งนี่สามร้อยสี่ร้อยไม้ห้าร้อยไม้นี่ได้เลยนะคะตามตลาด ขายง่ายขายได้ทุกที่ทุกทำเลนะคะไข่ปิ้งแบบนี้นะคะไม่ใช่ไข่ข้าวนะเธอมันไม่ใช่ไข่ข้าวใช่ไหมเธอบอก
ใช่
เอฟ ซี จะบอกว่าไข่ข้าวไม่ใช่นะคะ
ไข่ข้าว
เป็นไข่ไข่แดงกับไข่ขาวผสมกัน
ใช่
อ่า
เขาจะเอาตอกไข่ออกมาแล้วก็มาปรุงข้างนอกแล้วก็ไปใส่พิมพ์
เออ ใช่
ใส่พิมพ์ของไข่
เออแต่ว่ามันก็แต่ว่าเอาจริงๆอะตอนแรกอะที่เรานึ่งอะมันไม่ได้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะ
อ่า ใช่มันจะเป็นขาว
เออมันจะเป็นสีขาวก่อนแต่ว่าพอมาปิ้งปุ๊บ
ๆมันจะเหลืองเลย
เป็นสีเหลืองทันทีอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> จริงๆเออ
ตอนนี้มันจะมันจะขาวๆตรงกลาง
เนี่ยมันจะขาวๆนะคะเธอเปิดเปิดซึ้งอีกทีหน่อยมัน
เหรอ
มันจะขาวๆหน่อย
ใช่
เนี่ยมันจะขาวๆไม่มันไม่เหลืองนะ
เนี่ย มันจะขาวเห็นไหม
เนี่ย เออเนี่ยมันมันแตกต่างนะแต่พอปิ้งปุ๊บเนี่ยมันจะเหลืองเลยนะงงมาก
พอพอโดนไฟปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่พอโดนไฟปุ๊บมันจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เลยน่ากินมากแล้วขายง่าย
หมดนะ
เนี่ยแล้วก็ปิ้งแบบเนี้ยค่ะทำไม่ยากด้วยนะคะเนี่ย
ทำไม่ยากทำไม่ยาก
ทำง่ายมากเลย แล้วส่งคือส่งทั่วประเทศเลยนะคะ
อันนี้อะไร
อันนี้ไข่
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
อ่าราดเลยนะครับ ไม่แยกไปดีกว่าพี่
แยกไปนะคะ
ไข่ปิ้งแล้วก็ไข่ทรงเครื่องนะคะ มีราคาปลีกส่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากมีอาชีพนะคะทักเพจตักได้เลยนะคะ